สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดถึงการเลือกมีลูก ในปี Status 7หมายถึงว่าเมื่อคนมีอายุเข้าสู่ในปี Status 7ถ้ามีลูกลักษณะลูกที่จะมาเกิดกับเรา ก็เรียกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวร ใครที่เคยสร้างกรรมไว้ตั้งแต่อดีตก็เรียกว่าเป็นพวกแบบ มาล้างแค้นมาผลาญมาทำให้พ่อแม่เดือดร้อน หรือลักษณะก็เรียกว่าลูกกรรมลูกเวรเกิดมาอันดับหนึ่งก็คือหนึ่งทำให้พ่อแม่ มีปัญหากันมีหนี้มีสินทะเลาะกันบ้านแตกธุรกิจล้มละลาย หรือมีปัญหาวุ่นวาย หรือนั้นเกิดจากการระแวงเข้าใจผิด หรือการถูกใส่ร้าย หรือบางคนท้องปั๊บพ่อมีคดีความหรือป่วย หรือ ไปมีคนอื่น หมายถึงว่าทุกอย่างเกิดมาเพื่อผลาญเพื่อทำร้ายพ่อแม่โดยตรง นี่คือลักษณะคนที่จะมาเกิดในปี Status 7 Status 7ถือว่าเป็นคนที่ ลูกที่เกิดมาส่วนใหญ่จะเป็นพิการแฝงหรือแนวคิดไม่ค่อยตรงกัน หรือเกิดมาทำให้พ่อแม่มีปัญหาวุ่นวาย ลักษณะที่ดีที่สุดของการที่จะมีลูกของปีนี้นะครับ เพราะเขาวิญญาณที่มาเกิดปีนี้เขาเรียกว่าวิญญาณ แค้น เพราะนั้นลักษณะที่ดีสุดควรถ้ามีก็ควรหนึ่งไม่ควรมี สองก็คือควรจะเตรียมตัวในการที่จะมีลูกเหมาะสำหรับการ ปรับสมดุลดูแลร่างกายของแม่หรือของพ่อแบบนี้หรือสภาพจิตใจเป็นหลักสองก็คือถ้าจะมีก็ควรจะกำหนดปรึกษาหมอหรือผู้เชี่ยวชาญหรือผู้รู้ทั้งหลายเกี่ยวกับการมีลูก เพราะถือว่าเป็นปีที่มีอิทธิพลมากๆต่อการมีลูก เพราะมีลูกแล้วมันจะก่อเวรต่อกันไม่รู้จักจบ 3ก็คือควรจะกำหนดโมเดล ให้สัมพันธ์กับพ่อแม่ หรือเกี่ยวกับโมเดลที่ให้ลูกไม่เสี่ยงต่อลูกที่เป็นคนทรพีหรือลูกที่ไม่ทำให้พ่อแม่เดือดร้อนนะครับ นี่คือลักษณะปี Status 7นะครับ สวัสดีครับวันนี้เรา